สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับ ในคลิปนี้ก็สิมาแนะนำเทคนิควิธีการนะครับในการใช้งานมิกเซอร์ดิจิตอลในค่าย BEHRINGER นะครับใน EP ที่เท่าไรล่ะนะครับ ตอนนี้ก็ EP ที่ 95 96 นะครับสำหรับ EP นี้ 96 ซึ่งมี FC นะครับได้สอบถามเขามา ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาให้คลิปให้ท่านได้รับชมกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็สิเป็นการแนะนำวิธีการนำไฟล์เพลง หรือไฟล์ sound ต่างๆนะครับมาเปิดกับ Mixer XR12 XR16 นะครับในฟังก์ชัน USB นะครับอยู่หน้าเครื่องนะครับของ XR12 และก็ XR16 นะครับก็สิมีฟังก์ชัน USB ซึ่งฟังก์ชัน USB นี่บ่แม่นฟังก์ชัน Audio Interface หรือ Sound Card บ่แม่นนะครับ XR12 จะเป็นฟังก์ชันในการ play นะครับแล้วก็ record นะครับ play ก็คือการเล่นนะครับการเล่นไฟล์เพลงจากแฟลชไดรฟ์นะครับจาก USB FlatDrive แล้วก็การบันทึกเสียงลงแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับทั้ง play และก็ record แต่ว่าจะทั้ง play และ record พร้อมกันบ่ได้นะครับ เวลา record จะ play บ่ได้นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ บางท่านอาจจะว่า ผมก๊อป sound ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วไปเปิดนะครับ แล้วก็ร้องเพลงบันทึกเสียงไปนำได้บ่นะครับบ่ได้นะครับ XR12 XR16 นะครับแล้วส่วน XR18 กับ X18 นั่นจะแยกเป็นต่างหากนะครับ จะบ่มีฟังก์ชัน USB Player ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมาพูดถึงกับไฟล์ที่จะนำมาเล่นนะครับเล่นกับ Mixer X-AIR นะครับใน Soundcraft นะครับ UI จะเล่นทั้งไฟล์ MP3 ทั้งไฟล์ Wave นะครับ แต่ว่าใน X-AIR เป็นไฟล์ Wave เท่านั้นนะครับ .wav นะครับไฟล์ Wave ไฟล์ Wave ก็เป็นไฟล์เสียงอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่แม่น MP3 นะครับบ่แม่น MP3 X-AIR บ่สามารถเล่นไฟล์ MP3 ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็สามารถเตรียมการนะครับ ซึ่งผมได้โหลดนะครับ ท่านอาจจะมักซาวไล่พินหรือ sound effect ต่างๆใน YouTube นะครับ ท่านก็ดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์ MP4 แบบนี้นะครับ แต่ว่าเครื่อง Mixer X-AIR จะเล่นไฟล์ Wave นะครับ ผมจะใส่โปรแกรมอยู่ 2 โปรแกรมนะครับในการจัดการ โปรแกรมแรกก็คือโปรแกรม Format Factory นะครับในการแปลงไฟล์จาก MP4 ให้เป็นไฟล์ Wave นะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไฟล์ คลิปมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเอามาเปิดนะครับกับอันดับแรกครับ อันดับแรกเลยเปิดโปรแกรม Format Factory ขึ้นมานะครับ ท่านจะใช้โปรแกรมอื่นๆในการแปลงไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะถนัดนะครับ ผมใส่ Format Factory นะครับ วิธีการนะครับ เอาไฟล์วิดีโอตัวนี้นะครับ เอาไปว่างไว้ในโปรแกรม Format Factory ตรงพื้นที่ว่างๆนี่นะครับแล้วปล่อยเขาจะถามนะครับว่าเขาจะแปลงเป็นหยังนะครับกับแปลงเป็นเสียงนะครับ เสียงก็สิมีไฟล์นามสกุลต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น MP3 WMA นะครับ มีอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่าผมจะแปลงเป็นไฟล์ WAV นะครับนี่ WAV นะครับก็คลิกมาตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกมาตัวนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ไปตั้งค่าจักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราตกลงไปเลยนะครับ หรือตกลงเริ่มแปลงเลย เขาจะให้ไฟล์นะครับ หรือไฟล์ WAV ที่เฮาบ่ตรงตามใจเฮาต้องการนะครับ ก็ให้คลิก WAV แล้วก็มาตั้งค่านะครับ การตั้งค่า ผมจะเลือกนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ ชนิดของไฟล์ก็เป็นไฟล์ WAV เนาะนะครับ อัตราสุ่มหรือเฮิร์ตนะครับ ผมจะเลือกที่บ่เอาอัตโนมัตินะครับ ผมจะเลือกไปที่ 44,100 นะครับ ส่วนช่องเสียงนะครับ ผมจะเลือกเป็นเสียงสองเสียงรอบทิศนะครับก็คือสเตอริโอนั่นเองนะครับ ส่วนพวกนี้ผมก็บ่ไปยุ่งนะครับแล้วก็คลิกเข้ามาตกลงนะครับ หรือท่านจะบันทึกไว้ก็ได้นะครับ ไว้ถ้าแปลงข้างหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาแบบนี้นะครับบ่ค่อยได้แปลงปานใดนะครับตกลงนะครับ ไฟล์ WAV ที่เฮานี่ก็สิมาอยู่ในโปรแกรม Format Factory พร้อมที่จะทำการแปลงไฟล์นะครับ ผมจะทำการแปลงไฟล์โดยกดคำว่าเริ่มนะครับก็สิใส่เวลาจักหน้อยเนื่องจากว่าความยาวนะครับของคลิปเสียงนี้นะครับ แปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดออกไปก็สิได้เนี่ยครับออกมาเนี่ยซึ่งเขาเป็นภาษาไทยนะครับ การที่จะนำมาเล่นนะครับกับฟังก์ชัน USB Player ของ X-AIR นะครับ ท่านต้องกำหนดเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือตัวเลขเท่านั้นนะครับ ภาษาไทยเนี่ยให้แก้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะแก้ท่านต้องไปปรับลดระดับเสียงก่อนนะครับ ซึ่งระดับเสียงมาตรฐานที่โหลดมานี่นะครับ จะมีคลื่นเสียงค่อนข้างใหญ่นะครับ ท่านต้องลดลงค่อนข้างหลายเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมต่อไปนะครับในการจัดการเสียง ผมจะใส่โปรแกรม Adobe Audition นะครับ CC 2015 นะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา รอสักพักนะครับ นี่คือพื้นที่หน้าตาของโปรแกรม Adobe Audition CC 2015 นะครับย่อลงไป ผมจะเอาไฟล์เสียงไฟล์ WAV ที่แปลงเมื่อกี้นะครับ เอามาจัดการในโปรแกรม Adobe Audio Audition นะครับ ขออภัยนะครับ Adobe Audition นะครับวางลงไป ให้ท่านสังเกตคลื่นเสียงนี่เต็มเปี้ยคลื่นเสียงเต็มเปี้ยนะครับ ซึ่งนำไปใส่บ่ได้นะครับ ท่านต้องลดความดังของเสียงลงค่อนข้างหลายนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอาแบบนี้ไปเลย เสียงแตกแน่นอนนะครับ ให้ท่านมาลดนะครับ ผมจะลดตรงนี้นะครับนี่ผมจะลบไปที่ลบ30เลยนะครับลบ30 enter นะครับ มารอเบิ่งว่าคลื่นเสียงจะหดลงหลายขนาดใดนะครับ นี่ครับต้องได้ขนาดนี้นะครับหดลงมา 30 เท่านะครับ ลดลง 30 เท่า เนี่ยครับขึ้นเสียงฟังมึงด้วยบ่ดังนะครับ เดี๋ยวไปกำหนด เดี๋ยวผมกำหนดเสียงของโปรแกรมก่อนนะครับ Input บอกเอาเป็น Speak เป็น USB ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เสียงไปที่โปรแกรมบันทึกหน้าจอนะครับ มาลองเหมือนกันเนี่ยครับ เสียงมาแล้ว ต้องเอาความเบาความดังขนาดนี้เลยครับนี่อยู่ที่ลบ30นะครับ หรือไม่ให้เกินลบ25เดซิเบลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลบ30นะครับ เพิ่มขึ้นอีกสักน้อยก็ได้นะครับ ผมจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ดีล่ะ เพิ่มขึ้นสักลบ30กับเพิ่มอีกจัก5นะครับ เป็น25นี่เขาจะขึ้นมาประมาณลบ25แล้วนะครับ ก็เป็นเกณฑ์นะครับ เกณฑ์หรือระดับเสียงที่พอเหมาะในการนำมาเล่นใน X-AIR นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ผมจะทำการบันทึกเสียงนะครับจะทำการเซฟขออภัยโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนะครับทำการเซฟหรือ Export งานออกมานะครับก็มาที่ไฟล์แล้วก็มาที่ Export นะครับ แล้วก็ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เอาไปหน้าจอดีกว่าเนาะนะครับ ผมจะกด browse นะครับ browse ไปที่ Desktop นะครับ เพื่อที่จะเอานำมาใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะกำหนดชื่อนะครับ ซึ่งผมมีกำหนดไว้แล้วพวกนี้ก็เดี๋ยวกำหนดชื่อใหม่ก็ได้นะครับ เป็น P02 นะครับ P02 จะเป็นไฟล์ wave PCM นะครับเซฟไป โอเคนะครับ รอสักพักนะครับเขาทำการเซฟอยู่เพราะว่าความยาวของคลิปเสียงนี้ตั้งชั่วโมงกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดออกไป no นะครับบ่เซฟก็สิได้ไฟล์เสียงเนี่ยครับ P02 นะครับ ที่จะไปเล่นใน Mixer X-AIR นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเอามา test ใน Winamp ให้ท่านฟังเบิ่งก่อนว่าเสียงมันเบาขนาดใดนะครับ เบาอีหลีนะครับนี่ ตอนนี้เสียงเข้ามาแล้ว แต่ว่าเบานะครับ นี่คือเสียงที่เหมาะนะครับกับการใช้งานกับ Mixer X-AIR นะครับอยู่ที่ลบ 25 เดซิเบลนะครับ นี่แหละคือตัวที่จะเอามาเล่นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เตรียมจัดการกับแฟลชไดรฟ์นะครับ ผมได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าที่คอมแล้วนะครับ นี่ครับ 16 กิกนะครับ จะมองเห็นแค่ 14.3 กิกนะครับ ทำการ format นะครับ คลิกขวา แล้วก็ คลิกซ้ายเลือกเข้ามา format นะครับ แล้วก็ตรงนี้จัดการเป็น for FAT 32 default นะครับ FAT 32 ตัวนี้ผมจะกำหนดเป็น default นะครับ แล้วก็ start โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมจะเอา ไฟล์เสียง P02 เข้ามาวางใน แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ โดยการ send to นะครับ คลิกขวา มาชี้ที่ send to แล้วก็เลื่อนมาที่ตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ คลิกซ้าย กำลังก๊อปลงไปนะครับ กับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่ยังบ่ทราบนะครับในการ เตรียมไฟล์นะครับ เพื่อที่จะนำไปเล่นใน Mixer X-AIR นะครับ รุ่น XR12 กับ XR16 นะครับ นี่ครับฟังก์ชัน USB ตัวนี้ก็คือไว้ถ้า Play แล้วก็ Record นะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้ ส่วน XR18 เฮ็ดบ่ได้นะครับเฮ็ดบ่ได้แบบนี้ XR18 จะเป็น Audio Interface นะครับ จะเป็นการบันทึกเสียงอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ รอสักพักนะ ผมกำลังกรอบลงใน แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็จะเอาไปเสียบ ที่หน้าเครื่องของ XR12 นะครับ ผมใส่ XR12 ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ X-AIR Edit ปึ๊บนะครับ เขาจะ เชื่อมต่อเองนะครับ X-AIR Edit XR12 นะครับ ตอนนี้ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการเล่นในการ control นะครับให้ท่านเบิ่งตามเมาส์ผมนะครับ ตรงนี้ จะมีชุด control เสียง ในช่องนี้นะครับ นี่ครับ ช่อง USB นี่คือชุดควบคุมนะครับ มี Stop มี Play มี ย้อนหลังเดินหน้าแล้วก็มี Record นะครับ หรือจะเข้าไปใน Recorder ตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกขึ้นมา นี่ครับ เขาจะโชว์ไฟล์ที่เราเสียบเข้าไปตรงด้านตรงช่องว่างนี้นะครับ แล้วท่านจะเล่นจะ play จะยัง กับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ record ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้ง play ทั้ง record บ่ได้นะครับ record ก็คือ record play ก็คือ play นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเสียบที่หน้าเครื่องเพราะว่าตอนนี้ก๊อปเรียบร้อยแล้วครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีไฟล์ยังขึ้นมาบอนะครับ กับอยู่หน้าเครื่องนะครับ อยู่หน้าเครื่อง Mixer XR12 นะครับ ไฟแดงจะต้องติดนะครับ แดงมาแล้วเห็นบ่ครับ P02 เป็นไฟ wave นะครับ เนี่ยครับไฟตัวนี้จะต้องติด นะครับ เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเล่น ให้ท่านเบิ่งนะครับว่าเขา จะเล่นได้บ่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ตรงที่จะควบคุมนะครับควบคุม ฟังก์ชันตัวนี้นะครับเสียงจะออกไซนะครับออกช่องออกตรงนี้นะครับ นี่ครับออกช่องนี้เดี๋ยวผมลดลงก่อน เสียงจะมาออกช่องออกนี่นะครับซึ่งตัวนี้เขาอาจจะแก้ชื่อเป็น USB ก็ได้นะครับ USB ก็ได้ พิมพ์ไปเลยครับ USB นะครับ นี่ เพื่อให้เข้าใจนะครับ USB นะครับแล้วก็ กดมิวออกนะครับกดมิวออก แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้วเนาะนะครับก็สามารถกดเรียนตรงนี้ก็ได้นะครับกดเรียนตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าไปใน เมนู Recorder ตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ไฟล์ที่เขาจะเล่นนะครับเอามาลองเบิ่งกันนะครับผมจะกดตัวนี้แล้วก็กด play นะครับเขาจะเล่นบ่เนี่ยเขากำลังเล่นนะครับเนี่ย เทปหมุนหมุนอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมย่อลงนี่ครับสัญญาณมาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ Input มาเบิ่ง Input เข้ามาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เข้ามาที่ประมาณ-30ถึง-25ครับกำลังดีนะครับสัญญาณ Input เข้ากับเลื่อนนี่ขึ้นครับมาฟังเบิ่ง นี่ครับกำลังดีครับ โอ้แต่ว่าเสียงมันอันนี้นะครับ ต้องขออภัยเด้อนะผม ต่อวนเข่านะครับผมต่อวนเข่าที่ sound card นะครับ เสียงเปิดดังบ่ได้นะครับเพราะตอนนี้ผมใส่ไมค์ wireless นะครับในการบรรยาย ต่อเข้า sound card แล้วก็ เพลงนี่ก็ต่อเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับเสียงอาจจะ รบกวนกันแน่นะครับเมื่อกี้นี่เป็นตืดๆอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าให้เห็นแค่นี้ก็พอเนาะนะครับเนี่ยก็ถือว่าเดี๋ยวผมกด mute ตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะบ่ให้เสียงออกไปที่ sound card มากวนกันนะครับ ถ้าผม mute ตัวนี้ไว้นะครับเสียงตัวนี้ก็บ่ออกเนาะเอาเป็นว่านี่ครับ สัญญาณตัวนี้เนาะ นี่ครับออกไปที่ ตัวนี้ in นะครับ input ตัวนี้ output นะครับตรง main นี่บ่ต้องสนใจเพราะผมปิดไว้นะครับผมปิดไว้ ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ที่0เดซิเบลนะครับก็สิได้อยู่ที่ ประมาณ-25เสียงกำลังดีนะครับ ตอนนี้แต่ผมมีไว้นะครับมันจะมาชนกันกับเสียงบรรยายผมนะครับต้องขออภัยหลายๆนะครับ นี่คือ การเล่นนะครับการเล่นไฟล์ กับ Mixer XR12 XR16 นะครับ เป็นไฟล์นามสกุล Wave นะครับที่จะนำมาเล่นได้แล้วก็ไฟล์ที่เฮาบันทึกได้นะครับ บันทึกตัวนี้นะครับบันทึกจาก Mixer นะครับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ Wave เช่นกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็อาจจะมีประโยชน์กับ หลายๆท่านที่ยังบ่ทราบนะครับแล้วก็การปรับแต่งตรงนี้นะครับกับ Record ซ้ายขวานะครับ left right ตัวนี้ก็คือกะให้ไปที่ main เลยนะครับ เพราะว่าให้ผ่านการฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาปรับแต่งเสียงทุกอย่างนะครับให้มาที่ main นะครับให้ได้เสียงแบบออก main หรือออก PA นั่นเองนะครับ ตัวนี้กำหนดเป็น main LR นะครับ ตัวนี้ post fader ก็คือให้มีผลกับสไลด์นะครับ ความดังเบาให้มีผลกับสไลด์นะครับ ถ้าเอา P fader นะครับ P fader กะเขาจะดังตลอดนะครับบ่มีผลกับสไลด์นะครับ ถ้าเอา P fader กับ mute ก็คือจะมีผลกับ mute นำนะครับ mute ไว้นี่ก็เสียงก็สิบ่สามารถบันทึกเสียงได้นะครับ หรือจะเลือกแบบ P fader ซื่อๆก็สิตามนี้เลยนะครับเนาะนะครับ ท่านอาจจะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่เนาะถ้าบ่เข้าใจจังใดไปบ่ถึกนะครับทัก Facebook ผมมาได้นะครับ Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ เกี่ยวกับการเล่นไฟล์ การเตรียมไฟล์ที่จะนำมาเล่นกับ Mixer XR12 XR16 นะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงกันหลายๆเด้อนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ